ห้าสินค้ารางวัลชีวิตที่คนไทยยอมควักกระเป๋าจ่ายมากที่สุด สถาบันวิจัยความเป็นอยู่ฮาคูโฮโดอาเซียนประเทศไทยจำกัด เผยผลสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคคนไทยประจำเดือนธันวาคม เปิดเผยว่าคนไทยส่วนใหญ่มีความหวังมากขึ้นหลังจากเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน โดยผลสำรวจพบว่าคนไทยมีความสุขมากขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มผู้บริโภคเพศหญิงยังคงพร้อมช้อปปิ้งรับความสุขเพิ่มสูงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผลสำรวจในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาสำหรับกลุ่มสินค้าที่ผู้บริโภคมีแนวโน้มจะจับจ่ายมากที่สุดเพื่อให้รางวัลกับตัวเอง ห้า อันดับแรกประกอบไปด้วย อันดับที่ หนึ่ง อาหารและเครื่องดื่ม อันดับที่ สอง โทรศัพท์มือถือและสมาร์ทโฟน อันดับที่ สาม ของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน อันดับที่ สี่ การท่องเที่ยวภายในประเทศ และอันดับที่ ห้า เสื้อผ้าและเครื่องประดับ และคุณล่ะครับในปีใหม่นี้ให้รางวัลอะไรกับตัวเองแล้วบ้างครับ